เรื่องกบเลือกนาย
ณ บึงแห่งหนึ่งมีพวกกบอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันมักจะกระโดดโลดเต้นไปมาอยู่ในบึงหรือรอบๆบึง จนอยู่มาวันหนึ่ง มีเจ้ากบตัวหนึ่งเสนอไอเดียขึ้นเพราะความเบื่อหน่าย
ทำไมเราไม่ลองมีเจ้านายกันล่ะ
เจ้ากบตัวนั้นเสนอ พวกกบที่ได้ยินก็ต่างพากันครุ่นคิดถึงสิ่งที่เพื่อนกบของตนเสนอขึ้นมา ผ่านไปสักพัก พวกกบก็ลงความเห็นว่าพวกตนจะลองมีเจ้านายปกครองตน เมื่อเห็นพ้องต้องกัน พวกมันจึงเดินทางไปขอพรกับเทพที่พำนักอยู่ไม่ไกลจากบึงของตนนัก เมื่อมาถึงกบที่เสนอไอเดียนั้นก็กระโดดเข้าไปหาเทพที่อยู่ในที่พำนัก
ขอของข้า พวกข้านั้นอยากมีเจ้านายมาปกครองตน หากท่านเมตตาขอท่านส่งเจ้านายให้พวกข้าด้วย
เมื่อเทพได้ยินก็เงียบเพื่อครุ่นคิดอยู่สักพัก ก่อนที่จะให้พวกกบกลับไปก่อนที่ตนจะส่งเจ้านายไปให้ พวกกบที่ได้ยินก็ดีใจและขอตัวกลับไปก่อน มันหันหลังแล้วก็เดินออกไปบอกข่าวดีนี้กับเพื่อนกบหลายๆตัวที่รออยู่ ไม่นานนักเทพผู้นั้นก็ได้ส่งเจ้านายที่พวกกบได้ขอลงมา สิ่งที่จะมาเป็นเจ้านายของพวกกบก็คือ ท่อนไม้ พวกมันที่ได้เห็นก็กระโดดโลดเต้นดีใจ และขึ้นไปกระโดดโลดเต้นอยู่บนท่อนไม้อยู่หลายวัน ผ่านไปได้ไม่นาน พวกมันก็เริ่มเบื่อเจ้านายของพวกมัน เพราะเอาแต่ลอยไปมา พวกกบจึงไปขอเจ้านายคนใหม่กับเทพเจ้าอีกครั้ง เทพเจ้าที่ได้รับคำขอนั้นอีกครั้ง จึงส่งเจ้านายคนใหม่มาให้พวกกบ เจ้านายคนใหม่ของมันก็คือปลาไหล เมื่อพวกปลาไหลมาถึง พวกมันขี้อายเกินไป จึงเอาแต่หลบอยู่ใต้โคลนตมใต้บึงของพวกกบ ด้วยเหตุนี้พวกกบจึงไปขอร้องเทพเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้เทพเจ้าได้ส่งนกกระสามา เมื่อมาถึงนกกระสาได้ไล่จิกกบไปทีละตัวทีละตัว ทุกวันจนแทบไม่เหลือ พวกกบที่ได้รับความเดือดร้อนจึงตกลงกลับไปขอร้องเทพเจ้าอีกครั้ง เทพเจ้านั้นรำคาญพวกกบอย่างมาก จึงกล่าวกับพวกมันว่า
เป็นอยู่แบบเดิม พวกเจ้าจงทนอยู่กับหายนะที่พวกเจ้าขอร้องกันไปเสียเถอะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่มีเจ้านายมาคอยปกครองเลยยังดีเสียกว่า ให้คนนิสัยโหดร้ายมาคอยควบคุม และในอีกแง่หนึ่งคือ ความต้องการที่ไม่รู้จบสิ้นอาจนำภัยมาสู่ตนเองได้